แล้วเวลาใช้ครีเอทีนเนี่ยคือช่วงที่เพิ่มน้ำหนักนะครับแล้วเวลาขึ้นถึง90เนี่ยใช้ครีเอทีนด้วยปะ
เพิ่มน้ำหนักครับ ตอนทำน้ำหนักเราใช้อยู่แล้ว
อืมฮึ
ตอนทำน้ำหนักเราใช้อยู่แล้ว
ครับผมครับผม
ครับก่อนแข่งสักประมาณ1 เดือนเราก็หยุด20 วัน30 วันเนี่ย
ต้องเปิดโอกาสให้น้ำถ่ายออกจากร่างกายจากครีเอทีนที่สะสมไว้ใช่ไหมครับ
อ่า อ่าใช่ครับถูกถูกครับ ครับ
แล้วต่อไปนี้คิดว่าจะแข่งกันที่90อีกหรือเปล่า
กีฬาแห่งชาติน่าจะเป็น90อยู่แล้ว
น่าจะเป็น90 อยู่แล้ว
น่าจะเป็น 90อยู่แล้วแต่ตอนนี้เรามีแผนที่จะไปแข่งWorld Championship ชิงแชมป์โลกที่อินเดีย
ที่อินเดียต่อไปนี้
เดือนพฤศจิกา
เดือนพฤศจิกา
พฤศจิกาครับ
แล้วน่าจะ90ใช่ไหมครับ
คิดว่า85แน่นอน
อาจจะ85 มากกว่าใช่ไหมครับอื
85 ครับ ครับไประดับนั้นแล้วต้องเคี่ยวหน่อย
ม ครับผม
ต้องดีหน่อย
แล้วที่เมื่อกี้บอกว่าเมื่อเดือนอะไรนะครับที่ต้องไปอินเดียสถานการณ์แข่งขันต่อไป
พฤศจิกายน
พฤศจิกาอีกสักประมาณ5เดือนมั้งประมาณนั้นนะ
พฤศจิกา ประมาณ 5-6 เดือนประมาณ
เวลาพอที่จะเตรียมตัวไว้นะครับ
พอครับตอนนี้ก็ทำน้ำหนักอยู่
โอเคแล้ววันนี้เท่าไหร่ครับ
วันนี้95
วันนี้95ต้องลดสัก 10โล
คิดว่าน่าจะเอาขึ้นอีกสัก2 โลโดยประมาณให้มันอยู่ประมาณ97
แล้วทำไมต้องเพิ่มก่อนที่จะลด
เพิ่มอยากเพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
เพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นหน่อย
ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
หลังจากนั้นก็จะลดไขมันอย่างเดียวและรักษากล้ามเนื้อไว้ด้วยการกินโปรตีนมากพอแต่ละวัน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วสำหรับคนที่ผอมอยากจะเพิ่มน้ำหนัก มีคำแนะนำให้ไหมในการเล่นควรจะเล่นแตกต่างกันยังไงเทียบกับคนที่แค่เล่นฟิตเนสเฉยๆควรจะเน้นเรื่องอะไรบ้าง
อ่ โอเคอาหารก่อนแล้วกัน
อาหารก่อนนะฮะ
อาจจะเพิ่มมื้อขึ้นมา
อือฮึ
แล้วก็อาหารเสริมอาจจะกิน2 ถึง 3 มื้อเพิ่มขึ้นมาอีก
ครับผม
แล้วก็วิธีการซ้อมนี่ค่อนข้างจะใช้น้ำหนักเยอะหน่อย
อืม
อยู่ในยิมก็อย่านานอาจจะประมาณ1 ชั่วโมงชั่วโมง20 นาที
อืม
แล้วเวลาเรา burn เนี่ย ก็อย่าใช้ burn เยอะอาจจะอาทิตย์หนึ่ง3 ครั้ง35 นาทีพอนี่สำหรับการจะเพิ่มน้ำหนัก
ครับผม
บางคนก็ burn เยอะไปน้ำหนักมันจะไม่ขึ้น
อืม
ตรงนั้นครับ
ใช่ ถ้าอาหารไม่พอหรือว่า burn เยอะเกินแน่นอนน้ำหนักไม่ขึ้น
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วกับเวลาต้องลดต่างหากนะครับต้องปรับเปลี่ยนยังไง
โอ้เวลาลดนี่ก็อาหารเนี่ยฮะอาหารก็อาจจะ
อาหารสำคัญที่สุดก่อนอย่างอื่นใช่ไหมครับ
อ่า ก็มันก็ไม่หนีอาหารนะฮะ
อือฮึ
อาจจะมี carbo สูง carbo ต่ำแค่นั้นเองแล้วก็มีการ burn อาจจะมีเสริมตัวที่
อือฮึ
burn ไขมันพวกนี้เข้าไป
อย่างเช่น L-carnitine อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
L-carnitine อะไรอย่างนั้นอะประมาณนั้น
ใช่ครับใช่ครับโอเคสรุปว่าสั้นๆคือเล่น weight หนักขึ้นกินอาหารมากขึ้นเสริมอาหารเป็นโปรตีนช่วยได้บล็อกเคยกินไหมบล็อกสูตรบล็อกของมูซาชิ
หนักขึ้น มากขึ้น ครับผม อ่ คิดว่าบล็อกก็ดีครับแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมชอบกินอะไรง่าย
อืม ที่เราบอกออกแบบสำหรับคนที่ผอมอยู่แล้วตัวนี้ไม่ผอมเห็นชัด
ๆใช่ครับ <laughs> อันนี้อวบอวบ
ก็เลย isolate concentrate โอ้โห
<laughs> อวบ
concentrate isolate เหมาะสมมากกว่ากัน
อ่าครับผม
ใช่ไหมครับแล้วเราต้องควบคุมอาหารอีกแบบหนึ่งลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตแต่ต้องรักษากินโปรตีนมากพอใช่ปะ
ครับ อีกแบบหนึ่ง ครับ แน่นอนครับ
อืมแล้วระวังการเพิ่มน้ำหนักกับลดน้ำหนักต้องกินโปรตีนอีกระดับหนึ่งเวลาลดน้ำหนักไหมเพราะว่าลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตถ้ากินโปรตีนไม่พอกล้ามเนื้อสิ่งที่จะหายพร้อมกันใช่ปะ
ตอนลดน้ำหนักผมว่าโปรตีนอาจจะสูงขึ้นมาหน่อยสูงขึ้นมาอีกเพราะว่า
อืมฮึ
carbo เราต่ำลงไปมันจะสวนกันอะไรประมาณนี้
อืมฮึ
ถ้าโปรตีนสูง carbo ก็ต้องต่ำ
ใช่ไหมครับต้องมีโปรตีนมาแทน
อะไรอย่างเงี้ยมา อะไรประมาณนี้
ครับผมครับผมโอเคถ้างั้นจะจบที่นี้ดีกว่านะครับว่าสำหรับปลายปีนี้พฤศจิกาจะแข่งกันที่อินเดียนะครับ
ครับผม อินเดียฮะ
มีอะไรที่จะแข่งกันก่อนหน้านั้นอีกไหมหรือว่านั่นคือ
สำหรับผมคงไม่มีแล้ว
คงไม่มีใช่ไหมครับ
คงไม่มีแล้ว
จะได้ใช้เวลาเต็มที่การออกกำลังกายดี
อยากเต็มที่กับตรงนี้มากกว่า
ครับผมโอเค
เพราะว่ามันชิงแชมป์โลกอะมันไม่ใช่กีฬาแห่งชาติแล้วนะ
ใช่ต้องใช้เวลา <laughs> ต้องใช้เวลาใช่ไหมครับ
<laughs> อ่าครับ
ดีว่ายังไงขอให้โชคดีมากๆรู้สึกมั่นใจนะครับคุณดีอย่างเงี้ยมีวินัยมากขนาดนี้
โอ้
สงสัยเราต้องใครได้ข่าวดีไปปีนี้ครับแน่นอน
โอ้ยขอบคุณมากครับ
โอเคคุณต้องขอบคุณที่แบ่งเวลาให้กับพวกมูซาชิที่มาสัมภาษณ์วันนี้นะครับ
<laughs> ครับผม โอ้ขอบต้องขอขอบคุณมูซาชิด้วยครับที่สนับสนุนมา ตลอดนะ
โอเคโอเคดี
ครับ ครับผม
งั้นขอบคุณมากโชคดีนะครับคุณลุนนะครับโอกาสหน้าเราค่อยเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ